ฮาน่าฮิวโก้รักเราไม่เก่าเลยครบรอบแต่ง เจ็ด ปีฮิวโก้รักเสมอต้นเสมอปลาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุ้ยข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า วันนี้เนี่ยส้มซ่าไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รับชมกันถึงหน้าจอกันอีกแล้วละจ้า เป็นอีกหนึ่งคู่รักค่ะที่หลังจากแต่งงานไปได้นานถึง เจ็ด ปีเนี่ยความรักถึงจะไม่ค่อยหวือหวาโชว์หวานให้ได้เห็นกันบ่อยๆเนี่ยสำหรับคู่ของสาวฮาน่าและหนุ่มฮิวโก้แต่คู่นี้เนี่ยเขาเสมอต้นเสมอปลายกันมาโดยตลอด ล่าสุดเนี่ยสาวฮาน่าก็ได้โพสต์ข้อความซึ้งลงในอินสตาแกรมว่าตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีหนุ่มฮิวโก้เสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดค่ะ มีโอกาสเจอตัวสาวฮาน่าที่งานเปิดตัวหนังสือ สี่สิบสาม ศิลปะ ดี ไอ วาย ที่ร้าน บี ทู เอส Central World เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยส้มซ่าฟังค่ะว่าครบรอบแต่งงานเป็นปีที่ เจ็ด แล้วเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่เนี่ยจำวันครบรอบวันแต่งงานได้ เพราะปกติต่างคนต่างลืม ไม่มีอะไรให้กันเป็นพิเศษค่ะ บอกพาลูกไปดูหนังทานข้าวปลื้มตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่รู้จักกับหนุ่มฮิวโก้มาเนี่ยหนุ่มฮิวโก้เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดค่ะ ส่วนแผนปั๊มลูกคนที่สามเนี่ยสาวฮาน่าออกมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนค่ะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับปิดอู่ค่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากสาวฮาน่าพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ไม่มีเซอร์ไพรส์เลยเป็นปีแรกที่จำได้ <laughs> จำได้ทั้งคู่นะ ปกติผู้หญิงจะต้องจำ anniversary ของทุกทุกทุกอะไรได้ แต่ว่านี่ลืมตลอดอะไรเงี้ย ยิ่งมีลูกยิ่งลืม แต่ปีนี้จำได้ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากมาย มีแค่พาลูกคนโตไปดูหนังอะค่ะ ก็ยังไม่ได้ทำกิจกรรมเป็นแบบคู่รักอยู่ดีอะไรเงี้ย เพราะว่าก็มีลูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริง ๆ แล้วเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันใดวันหนึ่งเป็นพิเศษอะไรเงี้ย ทุกวันสำคัญหมดจ้ะค่ะก็ยังดีใจว่าโอเค ความรักเราก็ยังไม่เก่าเหมือนกันอะไรเงี้ย พยายามแบบสร้างสีสันให้กับกับชีวิตคู่อยู่เรื่อยๆอะค่ะ จริง ๆ อยากมีเหมือนกันนะคะ แต่ต้องรอลูกเปิดเทอมก่อน เพราะตอนนี้ลูกปิดเทอมยาวถึงแบบพฤษภามิถุนาเพิ่งเปิดเทอมอะไรเงี้ยก็รอให้ลูกคนโตเปิดเทอมค่ะ ยังไม่ได้คิดเลยก็แต่ว่าตอนนี้คุณเหมือนคุณเล็กเขากำลังจะทำอัลบั้มไทยอะนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ตอนนี้กำลังจะแบบเหมือนฮึดทำอัลบั้มไทยก็ต้องดูงานด้วยอะไรเงี้ยอาจจะแบบไปทะเลหรือไปใกล้ๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนเราเหมือนเรารู้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วทุกอย่างเขาก็เหมือนแบบ โอเค ก็มี kiss มีอะไรปกติอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออครบรอบ happy ครบรอบนะแล้วยังแบบเออจำได้เนอะปีนี้เป็นปีแรกที่เราสองคนจำได้ก็ยังตกใจเหมือนกันดูที่เจ็ดปีผ่านไปเราเพิ่งมาจำได้อะไรเงี้ยอาจจะเพราะเรามีหลายงานมากกว่าเรามีงานมุสลิมงานไทยมีงานที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่รู้จะจำวันไหนดี แต่เอาว่าทุกวันรักกันแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิมก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สองคนฮาน่าก็ดีใจแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาได้มีพี่น้องมาช่วยกันช่วยเล่นกันคิดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ยังเป็นเรื่องของอนาคต แต่ถามว่าอยากมีไหมตอนนี้ยังค่ะ ยังปวดหัวกับชายสองอยู่เลยค่ะ <laughs>
เอาเป็นว่าถึงความรักจะไม่ค่อยหวือหวาโชว์หวานให้ได้เห็นกันบ่อยๆสำหรับคู่ของสาวฮาน่าและหนุ่มฮิวโก้เนี่ยแต่ยืนยันเลยล่ะค่ะว่ารักนี้ไม่มีเก่าเลยค่ะเพราะฝ่ายชายเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าสาวฮาน่าของเราเนี่ยโชคดีซะจริงๆเลยล่ะค่ะ
Don't even know your name. It doesn't matter. You're my experiment.